สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่เกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์ และวันนี้เราก็จะมาบอก ตัวละครแต่ละตัวว่าควรดาวเท่าไหร่ถึงจะเริ่มเล่นได้ ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งเราจะไปดูกันเลย ซึ่งแต่ละตัว ควรมีเลควรมีดาวเท่าไหร่ ถึงจะเริ่มเล่นได้ ส่วนหนึ่งก็มาจากแพทด้วยนะครับ ถึงจะเล่นถึงจะโกง ซึ่งตัวแรกคือ ดอกเบญจมาศ ดอกเบญจมาศสวรรค์หรือเย่กวนควรจะมีสองดาวแดงถึงจะเริ่มเก่ง ตัวที่สองเฟิงเซี่ยวเทียนหรือหมาลมควรจะมีสี่ดาวแดง ถึงจะเริ่มเก่ง ตัวที่สามถังห้าว ต้องมีสองดาวแดงถึงจะเก่ง สี่ วิถีกระบี่เฉินซิน ต้องมีห้าดาวแดงถึงจะเก่ง หกใต้มู่ไปต้องมีสี่ดาวแดง สี่ดาวสี่ดาวทองถึงจะเก่ง ถึงจะเริ่มเก่ง ห้า หกว่อนไฟ ต้องมี สี่ดาวถึงจะเก่งสี่ดาวทองถึงจะเก่ง ส่วนมังกรฟ้า ไม่บอก ดาวก็เลยว่า ไม่สามารถเล่นได้แล้ว ต่อไปคือหอกอสรพิษ ต้องมีสามดาวถึงจะเล่นได้ ตัวนี้คือ ยิ่งดาวเยอะยิ่งเก่งมาก เพราะมันเป็นตัวที่แรงที่สุดในเกมแล้ว ตัวต่อไปคือตูปอควรจะมีสองดาวแดง ตัวถัดไปคือหัวเลน่าต้องมีสองดาวแดง ต่อไปคือหัวอู่ต้องมีสี่ดาวทอง ปีปีตงไม่ต้องพูดมากสามดาวก็เล่นได้ เพราะมันก็คือ เปิดเธอมาวิ่งออกไปตัดเกตอีกฝ่าย แล้วสามารถตัดเกตแบบรัวๆได้เลย ตัวต่อไปเมิ่งเสียนจี ไม่แนะนำ คือไม่สามารถเล่นได้ ตัวที่ห้าตัวต่อไป คือฮาอินต้องมี สามดาวถึงจะเริ่มเก่ง ซึ่งอาอินนี่ต้องคู่กับตังซาน คอนห้าวเทียน ถึงจะเริ่มเก่ง ตัวต่อไปคือมารอสูรต้องมีสองดาวแดงถึงจะเริ่มเก่ง แท้จริงทุกตัวมันก็เก่งตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่แบบ พอดาวตามที่กำหนดนี่คือมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆตัวต่อไปคือออสการ์หรืออัลซิคา ต้องมีสี่ดาวถึงจะเริ่มเก่ง หลงหลงสี่ดาว ถังเย่หัว หรืออาของถังซาน ต้องมีสามดาวถึงจะเริ่มเก่งเยี่ยน ไม่ต้องมีดาว คือไม่แนะนำให้เล่น ปูกระดูกสี่ดาว เอ้อหลงสองดาวแดง เสี่ยเย่ สี่ดาวแดง จูชิง จูจูชิง สี่ดาวแดง ส่วนเซียนเลือดเสีย ไม่แนะนำก็คือ ไม่ควรเล่น ตัวต่อไปถังซานจักรพรรดิย่างยิงขาม หรือถังซาน เอส เอส อาร์ ซึ่งต้องเลเวลหกสิบและผ่านด่านเนื้อเรื่องทุกด่าน ถึงจะสามารถปลดล็อกร่างนี้ได้ เสี่ยวอู่ห้าดาวเหมือนถังซานเลยในการปลดล็อกร่างนี้ ตัวต่อไปถังซานค้อนห้าวเทียน ก็คือแค่สามดาวเปิดมาก็เก่ง ตัวต่อไปเสี่ยวไปไป ต้องสามดาวถึงจะเริ่มเก่ง ตัวต่อไป ถังซานอาวุธลับสามดาวก็เก่ง ตัวต่อไป เท่าที่ผมคิดนะ น่าจะเป็น พรหมยุทธ์ปักกระเป้าของสำนักวิญญาณยุทธสามดาวถึงจะเก่ง ตัวต่อไประดับ เอส เอส อาร์ ระดับ เอส อาร์ ก็คือหนึ่ง อานิ่ง หรือนิ่งเฟิงจื้อ ห้าดาวแดงถึงจะเก่ง ไปเฉินเซียนสองดาวแดงถึงจะเก่ง หลานของ หลานของพรหมยุทธ์พิษ ตูคูปอ ไม่ต้องมีดาวก็ คือไม่ต้องเล่น ต่อไป ผมจำชื่อไม่ได้ มันชื่อว่า น้องนกน้ำแข็งอะ ชื่อไม่ได้ แต่สองดาวแดงถึงจะเก่ง ต่อไปก็คือพี่ของหัวอู่ ไม่ต้องเล่น ต่อต่อไปฟู่หลันเต๋อ ไม่ต้องมีดาว ต่อไป หยางอูตีไม่ต้องมีดาว ตัวต่อไป ก็คือปู่กอริลลา สี่ดาวถึงจะเก่งตัวนี้แค่สามดาวมันก็แบบมันปวดนะมันปวด พี วี พี ได้ดีมาก ก็คือวิ่งไปตีเขายั่วยุ ตัวต่อไปก็คือปู่แรด ต้องมีสามดาว ถึงจะเก่งแค่สามดาวก็พอไม่ต้องไปอัพดาวอะไรมากก็ได้ เพราะมันสามารถลด damage ได้เยอะมากมหาศาล ตัวต่อไปน้องดอกไม้เย่หลิงหลิง สองดาวแดงถึงจะเก่ง ตัวต่อไป ไปเหอสามดาว ตัวต่อไปเจ้าอูจีไม่ต้องมีดาว ตัวต่อไป อาจารย์หมาไฟไม่ต้องมีดาว ตัวต่อไป คือ อาจารย์ใหญ่ อี้เสี่ยวกังห้าดาวแดง ตัวต่อไปคือ หลานของปู่ หลานของปู่ แมมมอส ไม่ต้องมีดาว แล้วก็มาล่างๆระดับ R ซึ่งระดับ R เป็นตัวละครที่โกงกว่า เอส เอส อาร์ ด้วยบางตัว ตัวแรก อี้เทียนซิน สี่ดาว แดงถึงจะเก่ง <laughs> มันเป็นตัวที่ damage แรงกว่าพี่มันมาก ซึ่งพี่มันเปรียบเสมือนแบบไม่มีประโยชน์เลย ต่อไปหัวแฉก ก็ไม่ต้องมี ก็สองดาวแดงถึงจะเริ่มเก่ง ต่อไป ผมจำชื่อไอ้ ตัวนี้ไม่ได้แต่มันเป็นสายควบคุม ไม่ต้องมีดาว ตัวต่อไปคือหลานปู่พอลิล่า ไม่ต้องมีดาว ตัวต่อไป ตุตัวต่อไป หลานของ คู่หัวสรพิษ ไม่ใช่ปู่สรพิษนะครับ เป็นคู่หัวสรพิษ สองดาวแดงถึงจะเริ่มเก่ง ตัวนี้คือแบบมันเป็นตัวระเบิด damage พิษ มันก็เลยเก่ง ต่อไปขี่ลม สองดาวแดงถึงจะเก่ง ถึงจะ ตัวต่อไป เย่หลิงหลิง ไม่ใช่ เจียงจู เจียงจูสามดาว คือเจียงจูเอามาไว้สำหรับทำให้อีกฝ่ายรับ damage เยอะขึ้น มันก็เลยเก่ง ต่อไป จิงหลิง ไม่ต้องมีดาว ส่วนระดับ เอส พี ถังเฉิน สองดาวแดงถึงจะเก่ง พอไซซี สี่ดาวถึงจะเก่ง เซียนเริ่มเสียร่างเทพ สองดาวแดง ถึงจะเก่ง ปีปีตงร่างเทพ สามดาว ผมเท่าที่ผมคิดนะ คือปีปีตงร่างเทพน่าจะเป็นสายแบบโคตรตัดเกจ ตัดแบบไม่ให้อีกฝ่ายมีเกจใช้อ่ะ ถึงแค่สามดาวแดงถึงจะเก่ง ตัวต่อไป เซียนเต้าหลิว สี่ดาวแดงถึงจะเก่ง ส่วนตัวสุดท้าย ถังซานเทพสมุทร สามดาวลุงถึงจะเก่ง และสำหรับคลิปนี้ แล้วขอจบกันเพียง ซึ่งข้อมูลทั้งหมด เราเอามาจากเพจ จี เอ็ม หลินหลิน หรือว่า ชื่อชื่อเพจ ของ จี เอ็ม หลินหลิน คือหลินหลินรีวิว ซึ่งผมจะแปะไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ และสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย